ค่ะนี่คือขบวนแห่ขันหมากเบ็งนะคะ มานมัสการอ่าพระธาตุเรณูนะคะ อันนี้ของขุมวัดขุมวัดใต้เนาะนะคะ ค่ะคุ้มวัดใต้นะคะ ขันหมากเบงนะคะนะคะ ก็จะมีการถือขันหมากเบงของคุณแม่ อันนี้แม่บ้านสวยๆนะคะ <laughs> คุ้มวัดประจิมวาสเนาะ เรนูเนาะนะคะเนาะนะคะ เป็นขบวนแห่ขันหมากเบงนะคะ งานบุญเดือนสี่ค่ะ นะคะสวยๆสวัสดีค่ะ โอ้สวยๆนะคะ นะคะ
เชิญครับ
อ่าสวยๆนะคะ ยิ้มยิ้มด้วยนะคะ
เรากำลังให้คะแนนนะครับ
ยิ้มด้วยนะคะ
ให้คะแนนอยู่ขวามือ
<laughs>
<laughs>
ก็จะเป็นขบวนแห่เป็นขบวนมาจากหลายทิศนะคะนะคะ ส่วนตัวนี้นะก็เป็นขบวนมาจากของเรนูแล้วก็ของอ่าอ่าของพกหินแห่นะคะนะคะ ตอนนี้ก็มาหลายนะคะขบวนแห่นะคะ นะคะก็จะมีสาวงามนะคะ ตอนนี้นะคะนี่คือสาวงามนะคะ สวยมากนะคะนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็ท่านนายกนะคะนะคะ ขบวนแห่ขันหมากเบงของ อ่าพวกหินแห่นะคะ สวยงามค่ะ สวยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะมาสี่ทิศนะคะ แต่ละขบวนก็จะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะคะ เอาเลยนะคะ เอาเลยนะคะ ยิ้มด้วยนะคะ ยิ้มด้วยค่ะฮ่านะคะ โอ้สวยสวยสวยมากเลยนะคะโค้ยแน่นะคะ มีแต่คนงามๆสวัสดีค่ะ นะคะ สวยสวยค่ะ สวยทุกคนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่มาอ่าหลายตำบลนะคะอันนี้สี่ทิศเลยนะคะอ่าสังเกตด้านโน้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ด้านโน้นนะคะ ก็กำลังจะเริ่มแห่แล้วนะคะนะ สวยงามมากเลยค่ะนะคะ ก็เป็นขบวนแห่ขันหมากเบงนะคะ เข้ามาถวายนะคะ ตอนนี้ก็มารอกันแล้วนะคะ มารวมกันแล้วนะคะ ขบวนแห่ยิ่งใหญ่นะคะ ของอำเภอเรณูนครนะคะ นะคะขบวนแห่ยิ่งใหญ่นะคะ เห็นไหมคะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปแล้วนะคะขบวนแห่นะคะ ก็เป็นขบวนแห่ขันหมากเบงนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยงามนะคะ ขบวนแห่ตรงนี้นะคะ อันนี้ของทาราชนะคะ เพื่อนๆนะคะ ของทาราชนะคะขบวนแห่ของทาราชค่ะ ขบวนแห่ขันหมากเบงมาไหว้นะคะนมัสการพระธาตุเรนูนะคะนะคะนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะ มาอันนี้ของทาราชนะคะ ของตุ้มแห่ทาราชนะคะ สาวสวยทาราชนะคะอันนี้นางงามนะคะ สวยพระราชค่ะนะคะ อันนี้นางงามนะคะ อันนี้เป็นกองตุ้มนะคะอันนี้กองตุ้ม ค่ะนะคะ ก็เป็นขบวนนะคะ เรนูของจะมารวมกันนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นขบวนแห่อีกด้านสวัสดีค่ะอันนี้ด้าน ทางเรนูใต้นะคะ อีกสายหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะนะคะ ก็เป็นประเพณีแห่นะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ขบวนแห่ได้เริ่มแล้วนะคะ ขบวนแห่นะคะยิ่งใหญ่เลยนะคะ มาสู่ ด้านเรนูแล้วนะคะ ขบวนแห่ได้เริ่มเข้าไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกสายเลยนะคะ งามเลยนะคะเพื่อน